สนับสนุนโดย Benefit โปรตีนดีๆจากพืช
Facebook เพจหน่วยกู้ชีพกลางดง รายงานเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกายี่สิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับแจ้งอุบัติเหตุรถกู้ชีพกลางดง ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ออกตรวจสอบถนนมิตรภาพขาเข้ากิโลเมตรที่ สามสิบหก หน้าแดรี่โฮมใหม่ ตำบลพญาเย็น อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา โดยในที่เกิดเหตุพบรถบรรทุกพ่วงน้ำตาลทรายเกิดเสียหลักพลิกตะแคงด้วยตนเอง ในที่เกิดเหตุไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิต แต่มีน้ำตาลทรายหกเต็มพื้นผิวถนนกีดขวางสามช่องทางจราจร โดยเหตุเกิดขึ้นในเขตพื้นที่รับผิดชอบของสภ.กลางดง ทั้งนี้เป็นการนำเสนอเพื่อแจ้งข่าวสารและเป็นอุทาหรณ์แก่ผู้ที่สนใจข่าวสารรวมถึงเป็นการประชาสัมพันธ์ถึงการทำงานการปฏิบัติหน้าที่ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนผู้ที่ประสบอุบัติเหตุหรือเจ็บป่วยและเสียชีวิตของทีมกู้ชีพกลางดง และเป็นการเตือนสติมิให้เกิดความประมาท ทั้งนี้เหตุการณ์ดังกล่าวไม่เกี่ยวข้องในการเข้าข้างบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มิได้มีเจตนาในการละเมิดสิทธิ์ดูหมิ่นหรือสร้างความสะเทือนใจผู้บาดเจ็บผู้ป่วยหรือลบหลู่ผู้เสียชีวิตหรือทางญาติของผู้บาดเจ็บผู้ป่วยหรือผู้เสียชีวิตแต่อย่างใด